สวัสดีครับ
ก็สวัสดีครับผมแล้วก็ตัวเราวันนี้แล้วก็อยู่กับมาม่าเกาหลีแล้วเรามากินกันตอนนี้นะครับ
โอเค
ความชั่วร้ายมันกำลังจะเข้ามา อธิบายเกมก็คือวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกันนะครับผมจะเป่ายิงฉุบ ถ้าเกิดใครชนะก็ได้กินน้ำแล้วก็กินมาม่าคำ
ก็คือเราจะได้กินมาม่าก่อนแล้วก็ใครเป่าชิงชุบชนะก็ได้กินน้ำแต่คนที่แพ้ก็จะไม่ได้กินน้ำนะครับ
คนละ ใช่แล้วนี่น้ำเย็นๆ
โอเค
โรยด้วยน้ำพริก
แกะไม่ออก อู้
โอ้
แล้ว
อีโอ้กินมาเลย
กินความร้อนแรง
กินมา ความร้อนแรงความเผ็ดมันมาแล้ว
อันนี้ก็คือมาม่าเผ็ดคนสองนะครับมาม่าเกาหลี โอ้ my god
โอ้
มา เริ่มคำแรกกันเลย
เราเริ่มคำแรก
คำประมาณนี้นะครับ โอ้ หนึ่งสองสาม โอ้ no no ไม่นะ มาคำที่สอง
นี่มีขี้แน่ นะ
มันเผ็ดมากครับ
มา ไม่ได้กินเลย
บอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามลอกเลียนแบบ
อีกแล้ว fuck ตายแน่เลย ขอกินหน่อย
อีกสองคำอีกสองคำมาเดี๋ยวกินก่อน
ร้อนไหม
กินเลย
โอ้โห
บอกน้องๆหนูครับห้ามลอกเลียนแบบครับดูน้ำตา น้ำตา น้ำตาลูกผู้ชายครับ
เออไม่ได้
เอ้ย ไม่ได้ ตาครับดูน้ำตา
พอ
บอกเลยครับห้ามลอกเลียนแบบผมขอกินนะไม่ไหวแล้ว เลียนแบบนะครับติดตามช่อง Baby Seal ด้วยครับผมช่องเกี่ยวกับเกม PES 2020นะโอเคโอ้ไม่ไหวแล้ว